สกินใหม่ LaurielxHok เริ่มจากตอนเดินนะคะ Lauriel สกินนี้จะไม่ลอยแล้วจะเป็นการเดินแทน เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะเป็นโทนสีเดียวกับสกิน ตอนตีธรรมดา Lauriel จะสะบัดแขนและมีเอฟเฟกต์สีฟ้าพุ่งออกไป เอฟเฟกต์จะค่อนข้างสีสว่างนะคะ ค่อนข้างไปทางเรืองแสงเลย แล้วก็สกิลหนึ่งจะมีกลีบดอกไม้แล้วก็หน้ากากนะคะ จะมีลายที่พื้นด้วยเป็นสีฟ้าเหมือนกัน สกิลที่ 2 จะคล้ายๆตอนตีธรรมดานะคะ ตอนพุ่งก็จะมีเอฟเฟกต์สีฟ้าพุ่งออกไปนะคะ stack บนหัวก็จะเป็นรูปหน้ากากนะคะ คล้ายๆหน้ากากตอนสกิลหนึ่งที่เราปาออกไป ส่วน ultimate สกิลที่ 3 นะคะ รอบๆวงและตรงกลางจะเป็นวิวภูเขา แบบนี้เลยสวยมาก สกินนี้ก็จะมีท่าวาร์ปด้วยนะคะ ตอนวาร์ปจะมีน้องแมวนอนอยู่บนเมฆ ลอเรียลก็จะกระโดดวนๆนะคะ แล้วก็อุ้มน้องแมวกลับบ้าน มาดูกันที่กรอบรูปนะคะ กรอบรูปที่ได้มาพร้อมสกินก็จะเป็นกรอบนี้เลย ส่วนรูปและโมเดลตอนตั้งหน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ